เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พร้อมใจนัดกันทำความดี
การประเมินสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ้ง ตั้งอยู่เลขที่ 134 หมู่ 12 บ้านสิริเจริญ ตำบลท่ากกแดง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ้ง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล และเป็นโรงเรียนแม่เหล็ก เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 189 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นายทักษิณ อุปรี โรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ้ง ได้รับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมนักเรียนจากโรงเรียนบ้านท่ากกแดง เข้ามาเรียนร่วมในโครงการโรงเรียนแม่เหล็ก เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ปัจจุบันยังมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3 คน และนักเรียน 4 คน ด้านที่ 1 ด้านสภาพแวดล้อมทั่วไป บริเวณรั้วทางเข้า ถนนทางเดิน สะอาด เป็นระเบียบสวยงาม
ให้บ้านเมือง เราพัฒนาให้ประชาสร้างความรุ่งเรือง มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง ชื่อนามประเดืองยุวสถิรคุณ
บริเวณโดยรอบโรงเรียนร่มรื่น มีสวนยางพารา โดยงบผู้ว่า CEO ซึ่งเป็นรายได้ของสถานศึกษา มีสนามกีฬา สนามเด็กเล่น อาคารเรียน อาคารประกอบ สะอาด เป็นระเบียบสวยงาม
ต่างคนต่างทำทันทีช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง เราพัฒนาให้ประชาสร้างความรุ่งเรือง มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง ชื่อนามประเดืองยุวสถิรคุณ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พร้อมใจนัดกันทำความดี ต่างคนต่างทำทันทีช่วยกัน
มีห้องปฏิบัติการและห้องพิเศษ สะอาด เป็นระเบียบสวยงาม
มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องมูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องชื่อนามพระเดืองยุวสถิรคุณ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์
ห้องผู้บริหาร สะอาด เป็นระเบียบสวยงาม
ทำทันทีช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง เราพัฒนา ให้ประชาสร้างความรุ่งเรือง
มีโรงอาหาร สะอาด เป็นระเบียบสวยงาม
ทุกเรื่องชื่อนามพระเดืองยุวสถิรคุณ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์พร้อมใจนักกันทำความดี ต่างคนต่างทำทันทีช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง เราพัฒนาให้ประชาสร้างความรุ่งเรืองมูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องมูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องชื่อนามพระเดืองยุวสถิรคุณ
มีที่เก็บขยะ ที่แยกขยะ สะอาด เป็นระเบียบสวยงาม ด้านที่ 2 ด้านห้องเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ้ง มีการจัดบรรยากาศห้องเรียน สะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม มีป้ายสมาชิกชั้นเรียน ครูประจำชั้น มีตราสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดวางอย่างถูกต้อง มีป้ายข้อตกลงของห้องเรียน มีป้ายนิเทศแสดงมุมผลงานของนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ มีมุมเก็บอุปกรณ์ของนักเรียน เช่น แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ทุกห้องเรียนมีโทรทัศน์เป็นสื่อหรืออุปกรณ์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน พร้อมใช้งานเสมอ ซึ่งสอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเท ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม ปลอดภัย มีโต๊ะเก้าอี้นักเรียน เพียงพอ สะอาด เป็นระเบียบสวยงาม มีโต๊ะเก้าอี้ครู สะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม ด้านที่ 3 ห้องสมุดและมุมหนังสือ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ้ง มีห้องสมุดที่เหมาะสมกับจำนวนนักเรียน สะอาด เรียบร้อย เป็นระเบียบ มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเท เอื้อต่อการอ่านและการค้นคว้าเรียนรู้ จัดห้องสมุดได้อย่างมีมาตรฐาน มีหนังสือเพียงพอ และคุณภาพเหมาะสมกับจำนวนนักเรียน มีบรรณารักษ์ทำหน้าที่ให้การบริการ
สถิรคุณ
มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เช่น กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด กิจกรรมเสียงตามสาย เป็นต้น
เราพัฒนา ให้ประชาสร้างความรุ่งเรืองมูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องมูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องชื่อน้ำพระเดืองยุวสถิรคุณ
ด้านที่ 4 บ้านพักครู โรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ้ง มีบ้านพักครูและแฟลตที่เพียงพอ มีความสะอาด ปลอดภัย สวยงาม จากงบประมาณซ่อมแซม ปีงบประมาณ 2563 ด้านที่ 5 ห้องน้ำ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ้ง มีห้องน้ำเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน สะอาด สวยงาม มีแสงสว่างเพียงพอ มีการระบายอากาศได้ดี อากาศถ่ายเท ไม่มีกลิ่นเหม็น สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลไม่รั่วแตกหรือชำรุด และแยกสำหรับชายหญิง โดยมีสัญลักษณ์ที่ชัดเจน
พร้อมใจนัดกันทำความดี ต่างคนต่างทำทันทีช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง เราพัฒนาให้ประชาสร้างความรุ่งเรืองมูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องมูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องชื่อน้ำพระเดือง